สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่แก้มลิงของหมู่บ้านหนองยางค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลละหานปลาค้าวอำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นแก้มลิงที่สร้างเพื่ออ่ากักเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ให้แก่หมู่บ้านนะคะ ซึ่งมีความจุประมาณ เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตรค่ะ ค่ะ ซึ่งแก้มลิงของหมู่บ้านของเรานะคะ มีขุดอยู่ทั้งหมดสองบ่อใหญ่ๆค่ะ อันนี้เป็นบ่อแรกนะคะ ส่วนบ่อที่สองจะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นบึงที่สองนะคะ ที่ขุดต่อจากบึง อ่า ที่เราเห็นกันมาครั้งแรกค่ะ ซึ่งความลึกของบึงจะลึก จะขุดลึกประมาณ หก เมตรค่ะ <laughs> ปลาตีคือหยังอ่ะ ปลาแก้ว ขอบคุณค่ะ
หมกไทยปลาปลาอีตู
ค่ะ ค่ะ เจอคุณน้าใจดีนะคะ ได้ เขาเรียกอะไรอะ ภาษาลาว ปลาซิว ปลาซิวน้อย ไปให้อีแม่หมกค่ะ ก็อยู่ที่ อ่า สวนเกษตรกรรมของหมู่บ้านนะคะ อันข้างหลังนี้ก็จะเป็นฟักทอง ส่วน อ่า เลยฟักทองไปก็จะเป็น อ่า ถั่วฝักยาว ส่วนแปลงนี้นะคะก็จะเป็นการทำนาข้าวค่ะ ซึ่งชาวบ้านได้ทำการเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังนี้นะคะจะเป็น อ่า ที่สูบน้ำของชาวบ้านเพื่อ อ่า นำมาใช้ในการทำเกษตรกรรมด้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งชาวบ้านก็จะได้นำรถ เขาเรียกอะไร รถอีแตนใช่ไหม อ่า ภาษาลาวรถอีแต๊ก <laughs> เพื่อปั่นน้ำขึ้นมาใช้ค่ะ ทฤษฎีแก้มลิงนะคะ เป็นการศึกษา พฤติกรรมของลิงนะคะ ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ได้พระราชดำริว่าถ้าเราให้ กล้วยหนึ่งหวีกับลิงนะคะ ลิงจะรีบปลอกเปลือกนะคะ แล้วนำ ลูกหรือผลของกล้วยนะคะ มายัดให้เต็มกระพุ้งแก้มนะคะ จะทำอย่างนี้จนกว่ากล้วยจะหมดหวีค่ะ จากนั้นจะค่อยนำ กล้วยนะคะ ออกมากินทีละข้างทีละข้างให้มันหมดค่ะ เช่นเดียวกับทฤษฎีแก้มลิงนะคะ ที่มีการสร้างอ่างกับกักเก็บน้ำนะคะ เพื่อ เก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ในภายหลังค่ะ ค่ะ แก้มลิงนะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่นะคะ ประเภทที่หนึ่ง แก้มลิงขนาดใหญ่ ประเภทที่สอง แก้มลิงขนาดกลาง และประเภทที่สามนะคะ แก้มลิงขนาดเล็กนะคะ แก้มลิงขนาดใหญ่ก็จะเป็นพวกอ่างกักเก็บน้ำนะคะ เป็น ทุ่งเกษตรกรรม ส่วนแก้มลิงขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นนี่แหละค่ะที่เราเห็นกันอยู่ก็คือเป็นพวกบึง เป็น หนอง เป็นที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านค่ะ ส่วน แก้มลิงขนาดเล็กนะคะ จะเป็นแก้มลิงที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ เป็น แก้มลิงที่ เชื่อมต่อกับพวกลานจอดรถต่างๆ หรือเป็นพื้นที่หน้าบ้านนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ โครงการแก้มลิงนะคะ นอกจากจะเป็น อ่างกักเก็บน้ำเพื่อช่วยแก้ปัญหาอุทกภัยแล้วนะคะ ยัง ช่วยให้ชาวบ้านมีอาชีพ ที่สุจริตใช้ชีวิตกันอย่างพอเพียงค่ะ มีการจับปูจับปลาเพื่อนำมาขายหรือนำมาประกอบอาหารค่ะ ซึ่งราคาการขายของชาวบ้านนั้นค่ะ ก็จะต่ำกว่าในท้องตลาดค่ะ เพื่อ ช่วยช่วยกันค่ะ เพราะว่า คือในหมู่บ้านของเราก็รายได้การทำงานต่างๆ ก็จะไม่ได้มีรายได้สูงอะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นการทำเกษตรกรรมมากกว่าค่ะ ก็ อยากให้ทุกคนที่ได้รับชมวิดีโอนี้นะคะ ได้ มาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้โครงการแก้มลิงแห่งนี้นะคะ มาดูวิถีชีวิตการใช้ชีวิตที่เป็นชาวบ้านจริงๆ มีความพออยู่พอกินพอใช้พอเพียง คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จาก โครงการแห่งนี้เป็นอย่างมากค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ